สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรสำหรับคลิปในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะสำหรับชาวราศีมังกรจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเนาะ อืม ใบแรกมาก็ นอนเลยนะฮะ พักผ่อนนอนหลับ จริงๆไพ่ใบนี้มัน มัน มันหมายถึงการพักผ่อนจริงๆนะ นะคะ เอ่อ นอกจากนี้นะ มันยังหมายถึง เอ่อ การคิด อ่า การตรึกตรอง อ่า นะ โดยเฉพาะในช่วงนี้มันอาจจะหมายถึง เราเองอาจจะต้องสงบ สงบนิ่ง คือมันอาจจะหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะ ยังไม่ควรจะต้องทำอะไรเลยก็ได้นะคะ แปลว่าอะไร ถ้าเป็น ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมี เอ่อ เวลาในการพิจารณามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ยังไม่เหมาะกับการที่จะไปทำอะไรหาทำอะไรในช่วงนี้นะ ก็ยังไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ถึงเวลามีสามไม้เท้ามาด้วยนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อยากจะทำอะไร อย่าพึ่ง นะ อย่าพึ่งทำ หรือถ้าอยากจะทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ต้องวางแผนงานให้ดีก่อน ต้องมีการคาดการณ์ให้ดีก่อน หรือบางทีมันอาจจะหมายถึงการรอจังหวะ อืม นะ ให้ดีก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ย มันอาจจะก่อให้เกิดความสูญเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งทำอะไร นะคะ คือเวลาบอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรมันก็ มันก็ เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรจริงเหรอ <laughs> คงไม่ใช่ขนาดนั้น แต่มันน่าจะหมายถึง เอ่อ มัน มันมีความเห็นไหม มันมีความกดดัน ความตึงเครียดเข้ามาด้วยอะ คือสิ่งที่สำคัญก็คือว่า อย่างที่บอกคือ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องทำอะไรนะ แต่หมายถึงว่าจะทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ ใช้ความนี้ดีกว่านะคะ พยายามนึกถึงหรือคาดการณ์หรือคาดเดาก็ได้นะคะ ไอ้ตัวสามไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงการ คาดคะเนหรือ prediction อะ ความน่าจะเป็นในประเภทนี้นะคะ คือบางครั้งอะ ด้วย ด้วยความที่เห็นไหม คือเราลำบากอยู่แล้วในช่วงนี้นึกออกไหม มันลำบาก มันจะ มัน คือถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดี ทำมาหากินก็ลำบาก คือมันลำบากอยู่แล้วไง แล้วพอเราจะขยับขยายอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย มันเลยทำให้เราต้องคิดมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดเนี่ยได้ The Lovers มาด้วยนะ คนที่ใกล้ชิดนี่แหละเป็นคนที่แบบ อืม หายนะไหม <laughs> อืม นะ คนที่ใกล้ชิดนี่แหละที่บางทีอาจจะสร้าง เอ่อ ปัญหาให้กับเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ จะบอกว่าเลือกคบคนก็ไม่เชิงนะคะ แต่เอาเป็นว่าคือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด อ่า ก็จะเป็นลักษณะนั้น คืออย่าพยายามที่แบบ ไปเชื่อคำใครหรือคำชักจูงอะไรของใครโดยที่แบบ โดยเฉพาะอะไรที่มันเสี่ยงๆอะนะคะ คือจำไว้เลยนะ มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกในช่วงนี้นะคะ คือผลประโยชน์ใดๆใดๆเลยในช่วงนี้นะคะ คือมันไม่เหมาะจริงๆอะคุณ คุณมีแต่ไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องความสูญเสียทั้งห้าถ้วยห้าเหรียญเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเสียเงินเรื่องเสียความรู้สึกด้วย นะคะ โดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนี่แหละเนี่ยอาจจะชักจูงหรือชักนำนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะความไว้ใจก็ได้นะ เออ ความไว้เนื้อเชื่อใจ เราก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะแบบพาเราไปสู่ <laughs> หายนะใช่ไหม เราคงไม่คิดหรอก นั่นแหละนะ ก็ไม่คิดไง ได้ The Fools มาด้วยนะ ไม่คิดไง ก็ไม่รู้ไง ไม่รู้ไง แล้วก็ไม่คิดหรือคาดไม่ถึง นึกไม่ถึงก็ได้ เออ เอางี้ดีกว่านะคะ เพราะนั้นเอาเป็นว่าข้อเสนออะไรใดๆก็ตามนะ ที่มันเข้ามานะนะคะ โดยเฉพาะการชักชวนนะคะ เพื่อนฝูง อ่า นะคะ คือ คือนึกออกไหม คือมันเฮกันไปอะ เฮกันไปในลักษณะที่ว่าเฮกันไปตายนั่นไม่ใช่เฮแล้วดีนะ เออ เฮกันไปแล้วแบบเสียกันทั่วทั่ว อืม ทั่วหน้าไง เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไร เออ เขาเสียไปแล้ว เขาก็คง คุณนึกถึงแชร์ลูกโซ่อะ นึกออกไหม เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย แชร์ลูกโซ่แบบนี้แหละ นะคะ คือชัก ชักชวนกันไปตายอะ ตายกันเป็นทอดๆ บางคนก็เหมือนกับว่า เขาเสียไปแล้ว เขาก็ต้องดึงคนอื่นมา มาต่ออะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอาเงินของตัวเองคืน นึกออกปะ เออ มันก็จะเป็นลักษณะทำนองนั้นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าช่วงนี้เราระวังเรื่องการใช้เงิน เรื่องการคบคนนะคะ เรื่องการลงทุนเนี่ย เรื่องการหา partner ได้ด้วยนะคะ หา partner ธุรกิจก็เช่นเดียวกันไม่ต่างกันนะคะ ให้ดูในรายละเอียดให้ดีๆ ให้คิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบ ก่อนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะคะ คือมันไม่ถึงกับว่าทำไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าต้องให้ระมัดระวังมากกว่านั่นเองนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยคือการรอคอยช่วงของเวลาและจังหวะก็ เป็นอีก อีกอย่างหนึ่งที่เราเองก็ต้องแบบ ต้องคิดเอาไว้ด้วยนะคะ คือเอา เอาเป็นว่าเหมือนกับแบบมองให้ ให้รอบด้าน คิดให้รอบคอบ จะได้เสียน้อย เสียน้อยลงหน่อย <laughs> เสีย บางคนบอกเสียน้อย เสีย เสียยาก เสียมาก เสียง่าย นึกออกไหม บางครั้งบางคนนี่คือแบบโอเค เอ้ย มันเป็นจังหวะ จังหวะ จังหวะอย่างเงี้ย แต่แบบความโลภเข้ามาเงี้ย นะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ย คุณเชื่อเหอะ ส่วนมากนะ คนเราที่เสียลงไปนี่คือ มักจะเกิดจากความโลภ นะคะ อันดับแรกความโลภ อันที่สองคือความโง่เขลาเบาปัญญาไง นึกออกไหม บางคนก็คือไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ เข้าใจป่ะ คือบางคนบอกว่าอะไร บอกว่าโง่นี่คือ มันไม่ได้ผิดนะ เพราะเราไม่รู้จริงๆนะคะ แต่บางครั้งนี่คือรู้ทั้งรู้ แต่ก็ยังกระโจนลงไป นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ มันก็เลยกลายเป็นคำรวมๆกันเลย โง่เขลาเบาปัญญานะคะ แล้วก็ความโลภมันเข้ามาบังตา มันก็เลยทำให้เราเสียมากกว่าที่เราคิด อ่ะ นึกออกไหม อย่างไอ้ประเภทแบบถูกหลอกแล้วโอนเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ใช่ไหม อีนี่ก็ไม่เอะใจเลยนะ แล้วมันก็โอนไปเรื่อยๆอ่ะ เข้าใจป่ะ คือเราก็ไม่รู้ด้วย ตอนนั้นเขาคิดอะไรหนึ่งคือความโลภแน่นอน อันที่สองคืออยากเอาคืนอ่ะ อืม ด้วย ใช่ไหมคะ เพราะนั่นก็นี่แหละนะ ความโลภความโง่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใดๆก็ตามอะไรที่คุณไม่รู้ คุณจำไว้เลย อะไรที่คุณไม่รู้ อะไรคุณไม่แน่ใจ นะคะ อย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปเล่น นะให้ไปหาคนอื่นที่เขารู้เรื่องก่อนปรึกษาคนอื่นก่อนอย่าเพิ่งรีบ ไม่ต้องตื่นเต้นนะ ให้เราระมัดระวังเรื่องการสูญเสียเงินก็แล้วกันในช่วงนี้นะคะสูญเสียเงินเนาะนอกจากนี้เนี่ยสำหรับเรื่องการทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะตัวเนี้ยการทำงานร่วมกับคนอื่นก็ไม่ราบรื่นไม่ราบรื่นอ่ะมีเหตุที่ต้องกระทบกระทั่งนะคะมันอาจจะหมายถึงว่าตัวเราในช่วงนี้เนี่ยเวลาทำงานกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็โยนเก่งเลยนะเหมือนกับภาระหน้าที่ก็มีอยู่แล้ว แล้วต้องแบบ มารับ หน้าที่แทนคนอื่นอีกหรืออาจจะถูกดึงเข้าไปร่วมใน ทำเข้าไปร่วมรับผิดชอบอะในส่วนที่มันอาจจะไม่ใช่หน้าที่ของเราก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ มันก็เลยรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคือการ ทำงานร่วมกับคนอื่นก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ซึ่งมันรวมไปถึงเรื่องของดีลด้วยนะคะการเจรจาการตกลงเรื่องสัญญาอะไรเงี้ยนะคะ คือมันดูลำบากไปหมดอะนะในช่วงนี้ลำบากไปหมดเลยหันไปหาหน้าเขาเลยหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้ด้วยนะ เออหาคนช่วยก็ไม่ได้อีกเหมือนกับเราต้องพึ่งตัวเราเองซะส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องพึ่งตัวเราเองมันก็จะก่อให้เกิดความตึงเครียด นะคะเข้ามากับตัวเราด้วยซึ่งมันก็จะกระทบในเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกไงไพ่ตัวใบแรกอะพักผ่อนนอนหลับนี่ไม่ได้พูดเล่นนะมันเป็นงั้นจริงนะคะแปลว่าอะไรความเครียดคุณเยอะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมันเยอะไงมันทำให้เราคิดเยอะคิดมากนะคะ ความยากลำบากหาเงินก็ยากมีแต่รายจ่าย นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะคะแล้วคนรอบข้างก็ยังหาเรื่องอีกซึ่งคนรอบข้างนี่อาจจะหมายถึงคนสมาชิกภายในบ้านหาเรื่องไม่เว้นแต่ละวันเลย นึกออกไหม <laughs> คือเหมือนกับว่า คือ ไอ้สิ่งที่เราแบกรับอยู่ทุกวันเนี้ยคือเฉพาะเรื่องงานก็ปวดหัวอยู่แล้วนะคะอีกคนที่บ้านนี่ก็แบบไม่ได้ช่วยแบ่งเบาเลยนะคือสร้างเรื่องให้กูอีกเอออะไรประมาณนั้นมันก็เลยแบบทับถมกันไปเรื่อยๆไง คือ ทั้งนอกบ้านในบ้านอะปัญหาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คือถ้าจะบอกก็คือเหมือนกับว่า ชาวราศีมังกรเนี่ยต้องสงบสติอารมณ์ <laughs> ให้มากๆใช้สติให้เยอะนะคะแล้วก็นิ่งสงบนิ่งให้เยอะแปลว่าอะไรแปลว่าบางครั้งเนี่ยคือเราอาจจะเลือกที่จะแบบ ไม่ใช้วาจาหรือคำพูดเวลาที่เรามีโมโหอ่ะเออนั่นแหละนะคะคือ นิ่งเงียบให้เยอะนะคะบางครั้งบางเรื่องอะไรที่มันเรื่องที่มันไร้สาระเนี่ยนะคะก็เพลาๆลงไปบ้างนะไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจอะไรมันเยอะด้วยนะสำหรับบางเรื่องนะคะเหมือนกับว่าเราเอาแค่ งานเฉพาะหน้าเราดีกว่า อะไรที่มันเป็นหน้าที่เราเอาเราเอาแค่นั้นอันอื่นก็คือไม่ต้องไปสนใจนะคะหน้าที่ใครหน้าที่มันอ่าแบบนี้มันจะทำให้เราแบบ น่าจะเป็นทางรอดที่ดีสำหรับตัวเรามากกว่านะคะคือใครทำอะไรไปก็ให้มันทำไปทำไป นะคะ หน้าที่เราเราก็เอาแค่นี้อ่ะก็จะจากนั้นเพราะนั้นเรื่องการทำงานในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ การเงินก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มีแต่เงินออกเงินเข้าค่อนข้างที่จะน้อยเนาะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินกันแล้วกันนะคะ อะไรที่มันเรื่องที่มัน entertain ทั้งหลายแหละเนี่ยก็พยายามเพลาๆหรือพยายามลดน้อยลงไปหน่อยนะคะ บางคนนี่อาจจะไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าคุณสูญเสียไปกับเงินไปกับเรื่องที่มัน entertain อะเรื่องของความสนุกสนานค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆคำว่า entertain บางทีก็งงนะคืออะไร คืออย่างการละเล่น การท่องเที่ยวนะคะ การซื้อการช้อปปิ้งอะอะไรก็ตามที่มันเป็นตัวดูดเงินเราอะอืมนั่นแหละ <laughs> บางทีมันมันอาจจะไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องจำเป็นไงเข้าใจไหมแต่มันเป็นการใช้จ่ายเพื่อความสนุกความสุขของเราอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็คือให้ลดลงไปบ้างจะดีกว่านะคะอ่ะทีนี้ถ้าถามในเรื่องของโอกาสในเรื่องการทำงานอย่างที่บอกนะคุณมีปัญหาในเรื่องของการงานสำหรับบางคนนี่คืออยากย้ายงานแต่ยังย้ายไม่ได้นะในช่วงนี้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าบางคนสำหรับบางคนที่อยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะรู้สึกแบบอึดอัดขัดใจไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ยเอออยู่ก็ตายไม่อยู่ก็ตายอะไรเงี้ยนะก็บางคนอาจจะลองเสี่ยงก็ได้ เพราะฉะนั้น The Tower ตรงนี้เนี่ยกับ The Fool ตัวนี้มันเป็นตัวบอกว่าให้เราแบบลอง take a chance แปลว่าอะไรแปลว่า คุณอาจจะเจอโอกาสใหม่ๆนะคะ ความท้าทายใหม่ๆให้กับชีวิตก็ได้มาถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ซึ่งไอ้ความโอกาสและที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะ แต่คุณต้องเข้าใจนะว่าโอกาสที่มันเข้ามาแน่นอนมันเต็มไปด้วยความเสี่ยง เพราะว่าคุณไม่รู้อะไรเลยเห็นปะคุณมีปัญหาเพราะคุณดูไม่ออกอ่ะคุณมองไม่เห็นอนาคตจะแบบนะมันก็เลยดูแรงนะแต่จริงๆคือมองไม่เห็นอนาคตอ่าถ้าจะพูดตรงๆนะแปลว่าสิ่งที่คุณคิดที่จะทำเนี่ยที่คุณอยากจะลองเสี่ยงดูเนี่ยมันยังไม่เห็นอนาคตนะแต่ว่ามันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเพราะ The Towers เนี่ยมันอาจจะหมายถึงหายนะก็ได้ หรือมันอาจจะหมายถึงสิ่งที่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ถึงบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน และมันเต็มไปด้วยความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่ทำอะไรที่มันเสี่ยงกับชีวิตคุณอย่างเช่นการเปลี่ยนงานใหม่ โดยที่ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรเปลี่ยนเหมือนกับคุณออกโดยที่คุณยังไม่มีที่ไหนมารองรับอะนึกออกไหมเออบางคนออกจากงานเลยอะไรเงี้ยแล้วไปตายเอาดาบหน้าเออเนี่ยแหละลักษณะไพ่เลย ตังก็ไม่มีงานก็ไม่มีทีนี้ลำบากแล้วมันก็จะเป็นการดิ้นรนในอีกรูปแบบหนึ่งนึกออกไหมคะเป็นการดิ้นรนในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นฉับพลันทันทีอย่างเช่น คุณอาจจะมีความไม่มันเหมือนกับจริงๆมันไม่ฉับพลันหรอกแต่มันหมายถึงว่าเราอดทนอดกลั้นมานานแล้วเข้าใจปะแล้วท้ายสุดแล้วคือเราไม่ไหวแล้วกูก็เลิกก็แค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสสำหรับบางท่านคือจะลาออกจากที่ทำงานไปหางานใหม่อ่าคือจะเป็นลักษณะนั้นสำหรับไพ่ก็คือคุณอาจจะได้สำหรับบางคนนะต้องบอกไว้ก่อนว่าคือสำหรับบางคนนี่คืออะไรที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้อย่างเช่นไปสมัครอีกที่นึงเออเราคิดว่าน่าจะได้แต่อาจจะไม่ได้ก็ได้ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นก็ทำใจสักนิดนึง แต่อย่างที่บอกนะคะว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไป อ่า มันคือความท้าทายอีกในรูปอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตนะคะ คือบาง บางครั้งเนี่ยสำหรับบางคนคือเวลาที่เรามองไม่เห็นโอกาส หรือคนอื่นมองไม่เห็นโอกาส แต่เราอะมองเห็นโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยการพลิกผันในครั้งนี้ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเลวร้ายไปสักทีเดียวนะคะ ไม่ได้เลวร้ายนะ เพราะฉะนั้นสำหรับบางท่านเนี่ยมีโอกาสใหม่ๆ ก็ลองคว้าดู ลองทำดูนะ ลองคว้าดู ลองทำดู เพราะแต่ถ้ามันปิดตรงนี้บางปกติคนก็จะบอกโอ้โหมันแลดูแย่ใช่ไหม มันดูแย่แต่จริงๆ The Tower มันยังหมายถึงโอกาสได้ด้วยนะคะ เพราะมันมากับ The Fools ไง เพราะฉะนั้นเวลามันมาสองอันแปลว่าคุณอาจจะล้มก็จริงนะ แต่คุณอาจจะไม่ได้ล้มแบบแย่อะ เออ มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดนะ เพราะฉะนั้นไพ่สองใบนี้เนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะดีนะจริงๆแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่ดี เพราะฉะนั้นสำหรับใครบางคนอะ สำหรับราศีมังกรบางท่านที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะ คุณอาจจะอยากจะเปลี่ยนอาชีพเลยอะ มีโอกาสนะ เปลี่ยนสายอาชีพ ก็ดี อืม นะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี โอกาสและจังหวะที่ดีนะคะ ที่มันเข้ามา บางคนอาจจะได้เจอทำเลดีๆก็ได้ หรืออาจจะเจอช่องทางอะไรแบบใหม่ๆก็ได้ ที่อยากจะลองเสี่ยงดู ก็แนะนำว่าให้ลองเสี่ยงดู แต่อย่างที่บอกนะคะว่าทุกความเสี่ยงอะ มันมีโอกาสที่จะพลิกผัน มันอาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ แต่อยากให้คุณได้ลองทำดู แต่บนพื้นฐานของการคิดพิจารณาพิจารณาให้รอบคอบเท่านั้นเองนะคะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้ารู้จักเรารู้จักวางแผนรู้จักคาดการณ์ไม่ทำอะไรที่มันเกินตัวนะ มันก็มีโอกาสที่สำเร็จนะคุณ มันก็ต้องค่อยๆไต่เต้าไปนะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น เพราะนั้นก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่ว่าเราต้องกล้าที่จะเสี่ยงนะคะ แล้วก็ทำด้วยความรอบคอบแค่นั้นเองเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะ อย่าบอกโอ้ลักษณะไพ่นี่มันไม่ได้เหมาะเรื่องของความสัมพันธ์นะ นะ แต่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเหมาะคนโสดนะ บอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าคนโสดนี่ถือว่าดีนะ ลักษณะของไพ่ คนโสดในที่นี้หมายถึงคนที่อกหักรักคุดได้ด้วยนะ <laughs> คือโสดนี่โสดสนิท แปลว่าอาจจะยังไม่เคยมีแฟนมาก่อนนะคะ กับอีกประเภทนึงก็คือว่าเลิกกับแฟนเนี่ยนะคะ หรืออาจจะเป็นประเภทแบบระหองระแหงงองแงงกันอยู่นะ ก็ไม่เหมือนกับเขาเรียกอะไร สถานะมันไม่ชัดเจนอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สถานะของความรักไม่ชัดเจนนี่คือมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ใครที่เคยโสดอยู่ก็มีโอกาสจะได้ได้แฟนมากขึ้น มาก มาก เอ่อ มีโอกาสจะได้แฟนใช้คำนี้ดีกว่านะ มีไพ่เรื่องของความรักมันขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของความรักมันก็ไม่ง่ายสำหรับเรานะ มันเต็มไปด้วยความ ความคาดหวังนะ มีของความคาดหวังแล้วก็ความสิ้นหวังอยู่ในตัวเดียวกัน <laughs> งงไหมเออลักษณะไพ่มันก็ดูย้อนแย้งเหมือนกันนะ คือทั้งคาดหวังแล้วก็สิ้นหวัง แปลว่าอะไร แปลว่าคนที่คุณชอบ คนที่คุณอยากจะได้ คุณจะไม่ได้ แต่ไอ้คนที่คุณไม่ได้คิดว่าจะได้อะ มันจะได้ <laughs> นะ เพราะนั้นก็ ก็ถือว่ามีแฟนไหม ก็มีนะ เออ มันก็จะมีลักษณะนั้น เพียงแต่มันจะเป็นในความ ในความรู้สึกเหมือนกับว่า บางคนบอก เออ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่าบางครั้งเรื่องของความรักเนี่ย มันมักจะมาในตอนที่เราไม่ได้ ไม่ได้ต้องการอะ เออ มันจะเป็นแบบนี้นะ ลักษณะไพ่ก็ชี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ บางคนก็ ไม่ได้คิดแล้ว เออ ไม่ได้คาดหวังนะ แต่ แต่เจอ อ่า พอเจอปุ๊บก็อาจจะรู้สึกว่ามันใช่จริงเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่สำหรับบางคนนี่คือไม่คิดมากนะ เนี่ย สำหรับบางคนไม่คิดมากเรื่องของความรัก แน่นอนว่าเหมือนกับเข้าใจธรรมชาติของตัวเองเนี่ย เออ มันมีทั้ง คือเหมือนกับว่าสำหรับบางคนคืออาจจะยังไม่ได้ซีเรียสไม่ได้จริงจังไง อาจจะยังไม่ได้แบบหนึ่งคือคุณอาจจะยังเด็กอยู่ก็ได้สำหรับบางคนนะ อาจจะยังเด็กอยู่ยังมีภาระมีนู่นนี่นั่นอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยยังสร้าง อะไรยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็ยังไม่ได้จริงจัง อาจจะมีแฟนนะบอกไว้ก่อน มีแฟนแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะสร้างครอบครัว อืม มันก็จะเหมือนกับคบกันไปเรื่อยๆอ่ะ เออ แปลว่าแปลว่าเจ้าชู้ได้ด้วยไหม <laughs> ก็ได้นะ เออ แปลว่าเจ้าชู้ได้ด้วย นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนโสดก็โสดไม่จริงอะนะคะ คือถ้าโสดนี่คือแบบ แต่ถ้าโสดสนิทจริงก็คือจะได้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะ เอาเป็นว่าคนโสดมีโอกาสเจอแฟนนะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วที่สถานะไม่ชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนยังคลุมเครืออยู่ แต่ว่าก็ยัง คบคบเลิกเลิกอ่ะ อืม เดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีแฟนมากกว่าหนึ่งคนด้วยสำหรับบางท่านนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยสำหรับใครที่แต่งงานแล้วนะนี่ต้องแยกนะ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยนะ คำว่าแต่งงานเนี่ยคือแบบ เอาเป็นว่าแต่งงานแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะเป็นทางการนี่แหละเออบางคนแบบเฮ้ยแต่งงานนี่คือยังไงก่อนนะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกนะด้วยของสภาวะการเงินเนี่ยนะคะเรื่องการเงินการงานมันค่อนข้างที่จะแบบยากลำบากเพราะในเรื่องของความรักเนี่ยถามว่ามันแย่มันก็ไม่ได้แย่นะแต่เหมือนกับคุณต้องไปเกี่ยวพันกับคนอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องการติดต่อ กับคนอื่นให้เยอะๆก็แล้วกันนะคะบางทีเนี่ยคือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกแบบบางบางบางทีอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเออมันมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันก็มีอืมมันจะมีแปลว่าอะไรแปลว่า ด้วยความที่อาจจะต้องไปพบปะคนเยอะขึ้นอ่านะคะต้องติดต่อกันเยอะขึ้นไม่รู้แหละติดต่อเรื่องอะไรนะแต่ว่าต้องไปเจอคนเยอะขึ้นติดต่อเยอะขึ้นมันก็จะมีความค่อนข้างที่จะกังวลใจความห่างเหินใช้คำนี้ค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะห่างเหินกันเรื่องความ สัมพันธ์แนบชิดมันก็จะไม่ค่อยมีอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดอารมณ์นอยๆกันอยู่ นะคะโดยเฉพาะแบบ คู่รักที่แบบยังอยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์น่ะเออแล้วคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเลยอย่างเงี้ยมันห่างๆห่างหายไปอาจจะด้วยความตึงเครียดอะไร อะไรก็แล้วแต่นะคะเอาเป็นว่าก็พยายามกระชับความสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะคะเรื่องในในครอบครัวนะคะ อย่างน้อยๆคือ พูดคุยกันให้เยอะขึ้นอ่าอย่าให้ความรู้สึกแบบห่างเหินหมางเมินกันแบบไม่ใส่ใจนะมันก็ไม่ได้ บางคนก็อาจจะมองว่าแต่งงานกันแล้วไม่เห็นจะต้องคิดเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่อุ้ยแต่งงานแล้วคิดเหมือนเดิมเนี่ยคุณนะคะไม่ต่างกันเลยเวลามีแฟนก็คิดมึงแต่งงานมันก็ยิ่งคิดหนักกว่าเดิมอีก <laughs> นึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็จะลำบากนิดนึงไอ้ความนอยมันก็จะมีแหละเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็บางทีบางคนสำหรับบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไง เออนะเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่อีกคนเขาคิดไงเขานอยอยู่เขาน้อยใจอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็เอาใจสักนิดนึงน่าจะดีนะมีอะไรเซอร์พงเซอร์ไพรส์กันบ้างก็น่าจะดีนะคะ คือบางทีคุณเข้าใจไหมบางทีเรื่องของความรักเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ เป็นประเด็นสำคัญมากที่บางคนนี่คือแบบมองข้ามไปไม่ใส่ใจอะไรเงี้ยเพราะไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นได้แต่มันก็เป็นได้นะบางคนสงสัยว่ามีเรื่องมือที่สามเปล่าจริงๆแล้ว มันก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะจริงๆแล้วถามว่ามันมีไหมมันก็อาจจะมี มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันยังไม่ชัดเจนนะคุณนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปกังวลให้มันมากนักนะคะในเรื่องของสิ่งที่สิ่งที่ดีที่สุดคือเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราอะมันก็จะดีขึ้นบางครั้งเนี่ยคือแบบการพูดคุยการทำความเข้าใจมันก็จะทำให้ปัญหาอะไรที่มัน ง้องแง้งกันอยู่เนี่ยมันก็จะดีขึ้นแล้วก็สามารถที่แบบเยียวยาหัวใจกันได้นะคะ เพราะในเรื่องความรักนะเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆคือโสดมีโอกาสเจอแฟนนะใครที่ไม่สถานะไม่ชัดเจนมึงก็ไม่ชัดเจนต่อไปเรื่อยๆนะ <laughs> แต่จะเป็นคนเจ้าชู้มันมันให้ความรู้สึกว่าเจ้าชู้นะคือคุณเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยสำหรับบางคนอย่างที่บอกครับว่าบางคน รักสนุกใช้คำนี้ค่ะรักสนุก ในเรื่องของคู่นะไม่ได้จริงจังก็มีนะคะแต่แต่ว่า เรื่องของมือที่สามยังไม่ค่อยเห็นเพียงแต่ว่ามันอยู่ไกลๆมันอยู่ไกลๆอ่ะเพราะนั่นคืออย่าอย่าไปอย่าพยายามอย่าพยายามสร้างอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่องอ่ะใช้คำนี้ดีกว่านะคะความไว้เนื้อเชื่อใจกันการพูดคุยกันเปิดใจนะคะการกระชับความสัมพันธ์มันจะทำให้ชีวิตคู่ของเรามันไม่มีปัญหาในอนาคตนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ